เรียนอยากให้คุณแม่ มีโอกาสพูดกับอดีตสามี ถ้าตอนนี้เขานั่งดูทีวีอยู่ คุณควรมีอะไรพูดกับเขาอย่างจริงจัง สั้นที่สุดค่ะ
เออตอนเราคบกันมาเราเกิดจากความรัก แต่ทำหนึ่งไม่เข้าใจว่าทำไมตอนนี้มันมันคืออะไรหนึ่งคืออะไรลูกคืออะไร ทำไมหนึ่งถึงต้อง ยังต้องสัมภาษณ์ทุกๆสื่อทุกๆข่าวยังอยากให้บู้ออกมา พูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็พูดกับลูกโดยที่บู้ไม่อยากจะพูดกับหนึ่งหนึ่งก็ไม่ว่า คุยกับลูกกันไปทุกอย่างก็จะจบแล้วหนึ่งก็จะกลับไปอยู่ที่ที่หนึ่งควรจะอยู่
ก๊อตลูก ถ้าพ่อ เขานั่งดูอยู่ หนูมีอะไรอยากพูดกับพ่อเป็นการส่วนตัวไหมลูก พูดเลยค่ะ
อยากขอโทษนะครับ ขอโทษที่มันทำให้มันเป็นแบบนี้ด้วยความ ใจร้อน ความเป็นเด็ก ตรงที่ไม่ทันยั้งคิดต้องขอโทษด้วยครับ ไม่ได้มีเจตนาจะอยากจะทำลายหรือว่าทำให้ใครเสื่อมเสียชื่อเสียง ทางแม่ก๊อตเองเนี่ยก็โดน ทางพ่อเองเนี่ยก็โดน ตัวก๊อตเองก็โดน ก๊อตขอบคุณ ทุกๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจ หรือว่าจะคอมเมนต์หรือว่าจะความคิดเห็นแตกต่างเข้าใจครับ แต่ตรงนี้ที่ก๊อตอยากจะบอกกับพ่อก็คือขอโทษครับ